มีกรรมเป็นผู้ติดตามมีกรรมเป็นที่พึ่งอาศัย จะทำกรรมมันใดไว้เป็นบุญหรือเป็นบาปจะต้องได้รับผลของกรรมนั้นสืบไป เป็นเรื่องที่บ่เป็นเรื่องที่สิเข้าใจยากจนเกินไป ถ้าเราพิจารณาอยู่เนืองๆว่าชีวิตสุดท้ายเราจะต้องเป็นอย่างนี้ เรามีความแก่เป็นธรรมดาความเจ็บเป็นธรรมดาความตายเป็นธรรมดาความพลัดพรากเป็นธรรมดา นับมื้อแก่ไปแก่ไป เหลียวเบิ่งหน้าก็บ่คือเก่าดอกโยมแม่แต่ละคน แก้มก็อยากโวกไปนำผมก็อยากงอกไปนำโยมพ่อดาวโยมพ่อแก้วโยมพ่อใดก็รู้สึกว่า แต่เฒ่าไปสู่ปีละใกล้ละ ใกล้สิกลับบ้านเก่าแล้ว อาตมาก็คือกันเฒ่าผมงอกหลายแล้วอาตมาก็ได้แต่กี้คือบ่งอกแล้วคืองอกหลาย โอ้ตายที่มือเฒ่าแล้วตัวว่าซั่นว่า ตายทิ่มบัดนี้ขึ้นยากสิเฒ่าอีกอะเนาะเนาะบัด ขึ้นยากสิบ่มีแข้วยำเข้าอีกบัดนี้ก็มันร้อนมาอีกบัด ปวดแข้วผู้ลางคนก็นอนปวดแข้วโอ้ยไปหาถอนแข้ว มีผมก็ทุกข์นำผมมีแข้วก็ทุกข์นำแข้วมีขาก็ทุกข์นำขา มีหยังก็ทุกข์นำเนี่ยก้อนทุกข์ได้นั่งอยู่นี่โยมพ่อโยมแม่ ทุกข์อาตมาก็ทุกข์คือกัน อาตมาก็เป็นมุนมาร ขึ้นอยู่เรื่อย กินยาแพ้ๆอยู่เรื่อย เกายกๆยิกๆคือลิงเนี่ยโอ้ยต่อวิบากกรรมไปเฮ็ดหยังน้อแต่กี้เนาะซั่นดอกว่า ไปหาเอาบัก หมามุ้ยมา หว่านใส่ผู้นั้นผู้นี้บ่ เอาใส่มันไปเอาเศษกรรมซั่นดอกว่า ดังนั้นโยมพ่อโยมแม่พวกเราสิต้องยอมรับให้ได้ เมื่อเรามีกรรมเป็นของเจ้าของแล้วก็มีอย่างเดียวก็คือแก้กรรมด้วยกัน เอาความดี เอาบุญ ให้ทานรักษาศีลภาวนาเอายอมรับสดใส ผู้ลางคนนี่ มีแต่โรคแต่ภัยเกิดมาโรคภัย ทรมาน เป็นโรคเป็นภัยทรมานผู้ลางคนนี่ ตาบอดมาแต่ในท้องก็มี บางทีเป็นกรรม บางที กรรมตาบอดกรรมปากใบ้กรรมหูหนวกนี่บางทีเป็นมาจนเป็นฮอดมื้อตาย นะผู้ลางคนโยมพ่อโยมแม่ ดังนั้นพวกเรา บ่มีกรรมหลายคันบ่มีกรรมหลายถึงว่าสิต้อง เป็นคนปากใบ้จนฮอดมื้อตายตาบอดฮอดมื้อตาย นะขาขาดฮอดมื้อตาย ดังนั้นชีวิตของเรายังพอสิได้ เฮ็ดคุณงามความดีพอสิได้บ่ประมาท บางคนในโอกาสที่สิได้ เข้าวัดก็ยากยากโอกาสที่ฟังธรรมก็ยากยากเด้ คนสิฟังธรรมได้เจ้าพระคุณสมเด็จโตว่าอยู่มีอยู่3ประเภท 1อยากพ้นทุกข์แล้ว 2อยากพ้นทุกข์ 3ได้สั่งสมบุญไปในปางก่อน ได้มาฮอดแล้วจึงมีโอกาสได้ฟังธรรม แม้นสิบ่อยากฟัง ก็สิได้ฟัง บุญของเฮามาถึงฮอดเวลา เพราะมันต้องมีเหตุมีปัจจัย พี่น้องมาส่งสการโยมพ่อประสิทธิ์ บ่คิดว่าสิได้ฟังธรรมก็สิได้ฟังธรรมกันฮอดบุญเฮามาฮอดบ้าน แม้นสิบ่เข้าใจมื้อนี้มื้อหนึ่งก็สิเข้าใจ เพราะความจริงพวกเฮาหนีบ่พ้นนะ บ่ว่าศาสนาเฮาศาสนาพุทธศาสนาซิกอิสลามคริสต์โยเลอิหยังก็ช่าง ศาสนาใด ก็หนีบ่พ้นก็คือความแก่เจ็บตาย แล้วก็ต้องไปตามกรรมเฮ็ดดีไปสวรรค์คือกันเฮ็ดชั่วก็ตกนรกคือกัน หัวเราะร้องไห้ดีใจสุขใจโกรธโลภหลงคือกันเบิดทุกศาสนา ไปตามกรรมคือกันบ่ได้มีข้อยกเว้น เพราะว่าคำสอนพุทธเจ้า เพิ่นบ่ให้นับถือเพิ่นก็ได้เอาความนับถือนี่วางไว้แต่ก่อนทุกศาสนา เอาความจริงมาเว้าต่อกัน คือความแก่เจ็บตายนี่ถามว่ามีศาสนาใดบ่แก่เจ็บตายอยู่ในโลกนี้ ผู้บ่นับถือก็แก่เจ็บตายผู้บ่เชื่อบาปเชื่อบุญก็แก่เจ็บตายคือกัน เพราะอันนี้คือความจริง บ่ต้องนับถือหยังก็ได้ เอาความจริงนี่มา น้อมเข้ามาใส่ใจแล้วมาพิจารณา เฮ็ดจั่งใดยามแก่มายามเจ็บมายามตาย เฮาสิบ่ทุกข์ สิปล่อยสิวางได้จั่งใดสิวางใจได้จั่งใด สิทำใจได้จั่งใด อันนี้คือความที่พวกเราสิต้องมาเรียนรู้ กลัวสิ่งใดทุกข์สิ่งใดควรเรียนรู้สิ่งนั้น อย่าหนี คันหนีเราสิบ่เห็นธรรมะ คันเราบ่ยอมรับความจริงเราสิบ่เห็นธรรมะสิหนีไปไสหนีบ่พ้น เกิดแก่เจ็บตายนี่มีผู้ใดหนีพ้นอยู่บ่ มันแล่นนำเราอ่อนต่อตอนติดตามเรา สิอยู่ฮอดอายุ100ปี มื้อหนึ่งก็สิตาย ตายแล้วก็สิเอาบุญเอาบาปนั่นน่ะพาไป อันนั้นให้โยมพ่อโยมแม่ได้พิจารณา ให้ได้คิดให้ได้สั่งสมให้ได้ เอาบุญเนี่ยเป็นที่พึ่ง บุญเนี่ยเป็นสิ่งที่จะเป็นที่พึ่งของสัตว์ทั้งหลายโลกหน้า ให้ความสุขในเวลาสิ้นชีวิต บุญในอันโจรนำไปไม่ได้ จะติดตามคนฝังตามผู้ทำในตลอดไป เฮาวิบัติแต่เกิดในวัฏสงสาร บุญที่เป็นที่พึ่งพุทธเจ้าเพิ่นว่า คันเฮาบ่มีบุญเกิดภพหน้าชาติหน้าก็สิอาจสิทุกข์กว่านี้ก็ได้ อาจจะไปตกเป็นเปรตอสุรกายสัตว์เดรัจฉานสัตว์นรกอาจสิลำบากกว่าความเป็นมนุษย์เฮานี่ก็ได้ แต่เฮาเป็นมนุษย์จังซี่แล้วเฮาก็ยังลำบาก ร้อนก็ทุกข์ หนาวก็ทุกข์ ฝนตกมาก็ทุกข์อิหยังมามีแต่เฮ็ดให้เฮาทุกข์ ความร้อนแฮงคักแฮงอากาศร้อนแฮงใจมันก็พลอยสิร้อนไปนำคันเฮามีสติบ่มีธรรมะหลายๆมันก็สิแฮ่งสิร้อน อารมณ์ ร้อนภายนอกแล้วมาร้อนภายในนำ ให้โยมพ่อโยมแม่ให้ดูแลสุขภาพ คนตายช่วงมันร้อนก็หลายหลาย อารมณ์มันร้อนแนมแน่ ตากแดดทำงานตากแดดหลาย บ่ได้พักผ่อนแหน่ วูบ ขนาดกินน้ำแข็งซื่อนี่ ในข่าวเห็นบ่ หลวงพ่อหลวงตาไปงานศพจั่งซี้ เลาร้อนแล้วเลากินน้ำแข็งบักลิตรหนึ่งเลย น้ำแข็งน้ำกอกเที่ยวคราวเดียวเลย ช็อกกะทันหัน ตายคาที่ ในข่าว ง่ายๆคือพวกเรานี่กินน้ำ น้ำดีสุดอุณหภูมิ นะมันสิดี น้ำธรรมดาเรานี่แหละ คันกินเย็นก็อย่ากินหลาย แล้วก็กินน้ำทุกชั่วโมงให้ดีหลาย 8 ชั่วโมงกินแต่แก้วละแก้ว อย่ากินทีเดียวมันหลาย นะ ให้ร่างกายมันน้ำ มันอาจสิช็อก อาจสิเกิด หน้ามืด อาจสิเกิดภาวะขาดน้ำ หน้าร้อนก็ดูแลสุขภาพ โยมพ่อโยมแม่ ก็ดูแลเข้าไปนั่นแหละ ดีปานใดให้อยู่ให้กินดีปานใดมันก็สิตายคือกัน มันสิบ่เป็นหยังก็สิตาย แม่นสิบ่เจ็บบ่ไข้ก็สิตายฮอดว่ามัน อันนั้นพวกเราสิต้องยอมรับ ให้พิจารณาว่าชีวิตสุดท้ายแล้ว หนีบ่พ้น เฮ็ดจั่งใดเราสิ ปฏิบัติตน ยอมรับตั้งสติ ให้เห็นว่า สุดท้ายสิต้องวางเบิดซุแนว บ่อยากจากก็จาก บ่อยากพลัดพรากก็ต้องพลัดพราก บ่อยากหนีก็ต้องหนี บ่อยากจากก็ต้องจาก นี่คือความจริง พวกเรามาเรียนรู้ความจริง เทวทูตมาส่งข่าว พระพุทธเจ้าบอกว่าสิ่งเหล่านี้เป็นการมาส่งข่าว เตือนเรา ว่าสักมื้อหนึ่งเราก็สิต้องเป็นจั่งซี้ นะ สิฮักปานใดก็สิหวง สิฮักปานใดก็สิต้องจากโลกนี้ นะ เราสิฮักลูกฮักผัวเมียเจ้าของ ฮักทรัพย์สมบัติ ฮักพี่ฮักน้อง ฮักหยังก็ช่างก็สิจาก มื้อหนึ่งก็สิจาก ให้พวกเราได้พิจารณา ปริศนาธรรมข้อหนึ่ง เป็นเรื่องหนึ่งที่สิเฮ็ดให้เราได้คิด เปรียบเทียบ ก็ว่าปริศนาธรรม เป็นนิทาน เป็นบุคคลิฐาน มีบุรุษผู้หนึ่ง มีภรรยาอยู่4คน คนที่หนึ่งเนี่ยฮักหลายหลาย คนที่สองก็ฮักรองลงมา คนที่สามเนี่ยฮักแน่บ่ฮักแน่ คนที่สี่บ่ฮักซะเลย ที่บุรุษผู้หนึ่งได้ทำผิดกฎหมายบ้านเมือง พระราชาที่จับโทษประหาร สิประหารชีวิต แต่บุรุษคนนั้นก็เลยขอ ภรรยาให้ลาภรรยาก่อน มีภรรยาที่รัก ถึง4คน จึงได้ อนุญาตให้ไปลาภรรยา ไปหาภรรยาที่ตนเองรักที่รักมากที่สุด บอกว่าพี่ น้องพี่จะตายแล้วนา จึงมาบอกว่าถ้าพี่ตายแล้วน้องจะยังไง ผู้เป็นภรรยาที่รักมากที่สุดนั้นก็เลยพอได้ยินอย่างนั้นก็แทนที่จะเศร้าโศกเสียใจร้องไห้ กลับทำหน้าตาเย็นชาเฉยเหมือนไม่รู้สึกรู้ร้อนอะไร แล้วก็พูดบอกว่าพี่ตายเวลาไหนก็ จบกันทันที ผู้เป็นบุรุษคนนั้นก็เลย อึ้งโอ้เสียแรงที่เรารักมากแต่ทำไมเวลาเราตายแล้วเขาทำไมคิดทำไมพูดอย่างนั้นทำไมบอกว่าถ้าตายเวลานั้นก็จบกันทันที บ่ได้เสียอกเสียใจ ไปหาภรรยาคนที่สองบอกว่า น้องพี่จะมาสั่งลาว่าพี่จะตายจะโดนพระราชาประหาร ถ้าพี่ตายแล้วจะทำยังไง ผู้เป็นภรรยาคนที่สองที่รักรองลงมา แทนที่จะเสียใจกับทำหน้าตาเย็นชาเหมือนเดิม ไม่รู้สึกร้อนอะไรบอกว่าก็เลยพูดกันว่าถ้าพี่ตายเวลานี้มีใหม่ทันที แห้งทุกข์หลายบาทภรรยาคนที่สองถ้าพี่ตายเวลาไหนมีใหม่ทันที กันพ่อว่าโยมแก้วกันว่าสิเฮ็ดจังใด เราตายยามใดก็มีใหม่ทันทีเนี่ยมันจะบ่แค้นอัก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 คน ตายเร็วกว่าเก่า ทีนี้ไปหาภรรยาคนที่สามรักมั่งไม่รักมั่ง ผิดกันนับแน่ ก็เลยบอกว่าพี่จะตายแล้วน้องจะทำยังไง ภรรยาคนที่สามก็ พูดดีขึ้นหน่อย ก็บอกว่าถ้าพี่ตายจะจัดงานศพให้ โอ้ชื่นใจยังมีที่ ว่าคันตายก็สิจัดงานศพให้คือจังพอประสิทธิ์ลูกหลานโยมแม่เหลิมพี่น้องจัดงานศพ ไปหาภรรยาคนที่สี่ตัวเองไม่เคยรักไม่เคยเหลียวแล โดนๆไปหาหนึ่ง ไปยามที่หนึ่ง บอกว่าพี่จะตายแล้ว ว่าจะมาสั่งลาครั้งสุดท้ายน้องถ้าพี่ตายแล้วเธอจะทำยังไงไอ้ภรรยาคนนี้ตัวเองไม่รัก ไปทาง ภรรยาคนนี้ตัวรักนี่ร้องไห้ บอกว่าถ้าพี่ตายเวลาไหนน้องก็จะตายตามร้องไห้เสียอกเสียใจคิดถึงพี่ ผู้บุรุษคนนี้ก็เลยอึ้ง โอ้สิ่งเราภรรยาคนที่เราไม่รักเนี่ยทำถึงเขารักเราขนาดนั้น ถ้าพี่ตายไปเมื่อไหร่ก็จะไปตาม เปรียบเทียบอุปมาปริศนาธรรม โยมพ่อโยมแม่ภรรยาคนที่หนึ่งถ้าพี่ตายเวลาไหนก็จบกันทันที เปรียบเสมือนร่างกายเรานี่ ตายยามใดก็จบทันที หาประโยชน์บ่ได้ พอประสิทธิ์กับไปละ ร่างกายเนี่ยเปรียบเหมือนท่อนไม้ท่อนฟืนหาประโยชน์บ่ได้จบทันทีบาปบุญเฮ็ดบ่ได้แล้ว น้อยจังใดก็บ่ก็อยู่หั่น ที่เรารักที่เราหึงเราหวงเราว่าเป็นตัวของเราหาอาหารให้ผ้าให้ที่หลับนอนถ้าตายไปแล้วก็ดี ไม่มีประโยชน์อะไร เอาไปเฮ็ดสิ้นแห้งก็บ่ได้ตากแดดก็บ่ได้หาขายก็บ่ได้ บ่คืองัวคือควายได้ยังมีกระดูกยังมีเขามีหนังพอสิได้เฮ็ด กี่สิ้นแห้งใส่ ผักขี้เหล็กอยู่เด้หนังงัวหนังควายก็ได้ อันนี้ไม่มีประโยชน์เลยตายแล้วจบทันทีเปรียบร่างกาย ภรรยาคนที่สองว่าถ้าพี่ตายเวลาไหนมีใหม่ทันที เปรียบเทียบเหมือนทรัพย์สมบัติ นาฬิกาอยู่ข้อมือเขาก็ปลดออก สร้อยคอเขาก็ปลดออก กุญแจรถก็เอายึด ที่ไร่ที่นาเขาก็ยึด เป็นของคนใหม่ทันทีเลย เปรียบเหมือนภรรยาคนที่สองเปรียบเหมือนว่าพี่ตายแล้วก็มีใหม่ทันทีก็คือเปรียบเหมือนทรัพย์สมบัติที่เรามีอะไรก็ตามก็จะเป็นของคนอื่นทันที ภรรยาคนที่สามบอกว่าถ้าพี่ตาย น้องก็จะจัดศพให้ก็เปรียบเหมือนญาติพี่น้อง ที่พ่อสิได้อาศัยได้ ภรรยาคนที่สี่ที่บอกว่าไม่รัก โดนๆไปทีนึง ร้องไห้ถ้าพี่ตายก็จะตายตามเปรียบเสมือนจิตวิญญาณตอนนี้ เปรียบเสมือนบุญกับบาป ตายเขาก็สิไปนอก บุญบาป อยากเฮ็ดบุญเฮ็ดซ้ำใดเขาก็สิไปนำเฮาบาปบ่อยากได้สิไปนำเฮา ภรรยาคนที่สี่เปรียบเหมือนจิตวิญญาณเปรียบเสมือนบุญกับบาปเนี่ยที่จะติดตามเราทุกหนทุกแห่ง อยู่พ่อแม่ โดนๆไปวัดทีนึงโดนๆใส่บาตรทีนึง โดนๆไปจำศีลทีนึง โดนๆสวดมนต์ทีนึง โดนๆฟังธรรมทีนึง แต่ว่าเรื่องพระมาเห็นว่า ไปเข้าไปแล้วอาจารย์โยสิมาแล้ว <laughs> กูฟังธรรมเลยขัดแท้ๆ เราเว้าบ่เว้าคือหมู่เว้าแต่เรื่องความแก่ตายมัก เพราะเขาไม่ยอมรับความจริง ไม่อยากฟังความจริงฟังแต่อ๋อเนาะเด้อเด้อหึงหึงเอาผัวไปเผาเอาผัวไปเผามากินแต่เราบ่สนใจแบบม่วนหลาย อยากฟังแต่ของอันปลอมๆของบ่จริงตัวกัน อันความจริงนี่บ่ฟังเฮาเลยย่ำ แก่เจ็บตายมาเฮาก็เลยทำใจบ่ได้ เพราะเฮาบ่ได้รับบ่สนใจความจริงบ่เบิ่งความบ่พิจารณาความจริงบ่ จะเรียนรู้ความจริง ก็เลยทุกข์ก็เลยมาหยั่งเข้ามาแล้ว พวกเฮานี่ถือความทุกข์หยั่งเข้ามาแล้ว ผู้ตายโยมพ่อประสิทธิ์ก็สิไปตามบุญตามบาปของเฮา เฮ็ดจั่งใดพวกเฮาสิ พิจารณาเฮาเปรียบเสมือนมีภรรยา4คน นั่งดูนะคืออาตมา ร่างกายของเฮาตายแล้วในทันที สมบัติเฮามีน้อยก็ตกเป็นของผู้อื่นทันที อันใดก็สร้างสิมีน้อยมีหลายก็สร้าง เงินอยู่ธนาคารเจ้าบ่ไปฝากไว้เขาก็สิไปเบิกเอาคือเก่า บ่มีบ่โอนเขาก็ไปฟ้องผีเอาให้หน้าสาโทลูกเต้า เขาเฮาเอานำบ่ได้ นะญาติพี่น้องก็สิซอยแม่นบ่มีญาติพี่น้องบ้านหนึ่งเมืองเดียวยามเป็นก็เพิ่งพากันได้ยามมรณะมวยซอยกันเมียนขาบสงซอยสงจุดพร้อมสการให้สงถึง เก็บเรวราชซักศพศพคนบ่มีญาติในมาลัยหมื่นมาลัยแสนเฮาสิได้อ่านคันโยมพ่อแม่ฟังสิว่าอานิสงส์ได้ ไปเผาศพคนบ่มีญาติได้บริวารมื้อหนึ่ง 20,000 มีอานิสงส์เด้มาส่งสการเฮามา งานศพมาหยังมาซอย นะ เนี่ยเปรียบเสมือนญาติพี่น้อง ภรรยาคนที่สาม ภรรยาคนที่สี่เปรียบเหมือนบุญเหมือนบาป ที่สิติดตามมาไปทุกคนทุกแห่ง เกิดภพใดชาติใดบุญบาปเรานำเฮาอ่อนตอนอ่อนตอน มาเป็นมนุษย์เนี่ยก็บุญบาปเนี่ยนำเฮาอยู่ ให้ รวยให้สวยให้ทุกข์ให้ยากให้สุขก็คือผลบุญผลกรรมที่เฮาทำมาไว้ เฮ็ดให้เฮาสิเข้าใจเฮ็ดให้เฮาสิรู้เฮ็ดจั่งใดเฮาสิ ให้มันดีกว่าเก่าให้มันรวยกว่าเก่าสวยกว่าเก่าคันสมมุติว่ามันเกิดมาอีก เฮ็ดจั่งใดสิรวยกว่าเก่าให้ทานเฮ็ดจั่งใดสิดีกว่าเก่าภาวนาเฮ็ดจั่งใดสิรวยสวยกว่าเก่ารักษาศีล ให้มันดีกว่าเก่าให้มันสวยกว่าเก่ามันรวยกว่าเก่าคันมันสิมาเกิดอีก ก็มีแต่บุญเท่านั้นสิเฮ็ดให้เฮาดีกว่าเก่ารวยกว่าเก่าสวยกว่าเก่า เกิดมาเป็นมนุษย์แล้วเฮาก็ยังรู้ว่ามันบ่คือกัน คนบ่คือกันหน้าตาคือกันหั้นบ่คือกัน ผู้หนึ่งจนจนหาเช้ากินค่ำผู้หนึ่งบัดรวยรวย มันเป็นหยังโยมพ่อโยมแม่คันบ่แม่นญ้อนบุญญ้อนบาป ดังนั้นพวกเราเข้าใจได้บ่ยาก แล้วก็สิได้บ่ประมาทเฮ็ดเฮาได้ บุญบ่ต้องเสียเงินนี่รักษาศีลห้า โยมพ่อพาสมาทาน สิขึ้นวัดขึ้นบ้านสิพระไปสวดมนต์สวดหยังสิถวายทานก็ต้องมาสมาทานศีลก่อน ของใกล้ตัวเฮาอย่าเฮามองข้าม บุญบ่ได้เสียเงิน บุญให้ทานบุญรักษาศีล ทานบ่ต้อง ทานบ่เป็นบุญก็มีบุญบ่ต้องทานก็มีบุญบ่ต้องทานคือรักษาศีล คือสวดมนต์ภาวนา อยู่บ้านอยู่เรือนอ้าวอิติปิโสภควาขอถึงพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์เป็นสรณะตลอดชีวิตแหมสวดพุทธคุณธรรมคุณก็นั่งภาวนาเบิ่งลมหายใจเข้าออก พิจารณาความแก่เจ็บตาย ชีวิตของเฮามางานศพ นะเราได้อะไรขาดทุนหรือกำไร ถามเจ้าของ มางานศพแต่ละเทื่อเนี่ย เฮาได้กำไรหรือขาดทุนได้ออกสกิจจะได้เตือนเจ้าของบ่หรือว่ามาเพื่อตามประเพณีมาตามสืบๆกันมาซื่อๆมาสักมาแบบบ่ได้คิดได้อ่านได้ย้อนกลับมาว่าเฮาก็สิเป็นจั่งซี้คือกัน เพราะเฮาสิต้องคิดเด้ คันบ่คิดพิจารณาแล้วจิตตัวนี้มันมามันหลงโลกหลงจนตายแบกตายจนตายเด้น้องพ่อโยมแม่ สิ่งที่พวกเฮาทุกข์มามันบ่โดนแล้วนี่ ทุกข์มาตั้งแต่ เกิดมาจนฮอดเท่าซุมื้อนี้ ว่าไงมันบ่ทุกข์ก็ยังทุกข์ทุกข์นำลูกนำผัวนำเมียทุกข์นำอยู่นำเรือนนำซานทุกข์นำหน้าที่การงานทุกข์สิทุกข์ฮอดตายเบิดเด้คันเฮาบ่เข้าธรรมะมันสิแบกจนตายยึดจนตายหลงจนตายอัตภาพ ทั้งๆที่ร่างกายนี่ส่ำบ้านเก่า อาศัยชั่วคราวเท่านั้นเด้ โยมพ่อโยมแม่ ผู้หนึ่งเข้าใจอาตมาเว้านี่อาตมาได้บุญหลายมางานศพครั้งนี้โยมพ่อประสิทธิ์คันผู้ใดเข้าใจธรรมะแล้วก็น้อมนำไปปฏิบัติ พิจารณาเอาบ้านเป็นวัด โอ้ยพิจารณาย้อนหลังโอ้ย ให้ระลึกถึงความแก่เจ็บตายระลึกความตายอยู่ดูอย่าให้มันประมาท คันแม่นเฮาตายมื้ออื่นเนี่ยสมมุติว่าพวกเฮาตายมื้ออื่นจังซี้เนี่ยว่าเจ้าของสิตายมื้ออื่นนี่เฮาสิฟ้าวเฮ็ดหยังก่อนก็ลองถามเจ้าของเล่นๆว่าคันกูตายมื้ออื่น สิเฮ็ดหยังยังหยัง ถามเจ้าของว่าสิได้ไปสวรรค์บ่สิได้มาเป็นมนุษย์อีกบ่คิดเห็นอดีตที่ผ่านมาแล้วบุญกับบาปอันใดมันหลายกว่ากัน สุขกับทุกข์อันใดหลายกว่ากันขาดทุนหรือกำไรให้ประเมินเจ้าของแต่ละ มันจังสิได้ว่าโอ้บุญนี่เฮ็ดบ่หลายรักษาศีลก็บ่เคยรักษา สวดมนต์ภาวนาก็บ่เคยเฮ็ดมันสิได้หาข้อบกพร่องแล้วก็ฟ้าวเฮ็ดกันเป็นตายมื้ออื่นนี่เนี่ยมันสิไปไสก็ว่าจิตดวงนี้ คันซั้นเฮาก็สิบ่มีที่พึ่งเด้ เกิดมาคันบ่มีบุญนี่ ลำบากลำบากของพ่อแม่เป็นมนุษย์ก็ลำบากเป็นสัตว์เดรัจฉานก็ลำบาก หมูหมาเป็ดไก่นี่บ่มีบุญก็ลำบาก หมาลางนอนอยู่นำเจ้าของนอนอยู่ในเรือนนอนอยู่ในห้องแอร์พร้อมหมาลางตัวนี่นอนข้างหนทางหาอยู่หากินก็ลำบาก ขนาดเป็นสัตว์ก็ยังต่างกัน เฮาเป็นมนุษย์นี่ก็ยังต่างกัน ต่างกันย้อนบุญ ย้อนบาปนี่เด้โยมพ่อโยมแม่ มองเห็นบ่ยากคันเฮาสิคันบ่ปฏิเสธก็บ่มีอคติบ่มีทิฏฐิมานะเนี่ยพิจารณา เฮาหนีบ่พ้นความแก่เจ็บตาย เอาวางไว้ซะก่อนพระพุทธเจ้าบ่ต้องเชื่อเพิ่นเอาความจริงนี่มาเว้ามาพิสูจน์ นี่อยากให้โยมพ่อโยมแม่ได้เข้าใจ สมควรแก่เวลาขอโมทนาสาธุนำ เจ้าภาพโยมแม่เด้อพร้อมลูกหลานพี่น้องบ้านเด้พี่น้องบอกได้มาส่งสการพ่อสิก็ขอบุญกุศลส่วนนี้ ที่ได้ลูกหลานได้ภรรยาได้ทำให้ก็ขอให้พ่อประสิทธิ์ได้ไปได้มารับหน้าบุญถ้ามีความทุกข์ก็ขอให้พ้นจากทุกข์ถ้ามีความสุขก็ขอให้สุขยิ่งขึ้นไป และบุญกุศลส่วนนี้สะท้อนย้อนกลับมาปกปักรักษาภรรยาโยมแม่ลืมพร้อมลูกหลานพี่น้องผู้บ้าน แขกผู้มีเกียรติสู้ผู้ช่วยมาร่วมงาน ขอให้มีแต่ความสุขความเจริญมีอายุวรรณะสุขะพละปฏิภาณธนสารสมบัติเขียวขาดปลอดภัยอายุมั่นขวัญยืนโชคดีไม่ใช่โชคลาภร่ำรวยเจริญในศีลในธรรม ได้ดวงตาเห็นธรรมโดยทั่วกันทุกท่านทุกคนเทอญ เตรียมตามกรวดเด้อเจ้าค่ะ ยะถาวาริวหาปุราปริปุเรนติสาคารัง เอวเมวะอิโตทินังเปตานังอุปกัปปติ อิจิตังปฏิตังตุมหังคิปะเมวะสมิจจตุสัพเพปุเรนตุสังกัปปา จันโทปนรโสยะถามณิโชติระโส ยะ ทิติโย วิวัญชันตุสัพพะโรโควินาสตุมบาเตภวันวันตรายโยสุขีทิขายุโกภวะอภิวันทนาสิเลสเนจัมปุมทาปัจจายโนจัตตารโอธรรม วันทันติอายุวันโนสุขังภา รังทัสสิเม อากาสิเม ญาติเมตาสขะจะเมเปตานังทังกินังทันจัมปุงเพกตัมมนุสระนะหิรุนังวาโสโก วายาวัญญาปริเทวนานาตังเป็นตานัมมันหายะเอวังติอันติยาตโยอายัญจังโคทังกินาเทียนะสังฆพิสุปฏิทิตาเทียงคังรันตังอิตายันสัทธานาโสอุปกัมปติโสยันติธรรมโมจะอายันนิตาสิโตเป็นตานัมปุชาจักตาอุรารังภรังจัมปิงคุนัมมโนปฏินันตุเพหิปุญญังปัสสุนังอนามกติภวตุสัมภมังคารังรังคันตุสัมปเทวตาสัมภพุทธา นุภาเวนัสสัทธโสมทิภวันตุเตภวตุสัมภมังคารังรังคันตุสัมภเทวตาสัมภธรรมา นุภา เวนัสสัทธาโสมเทียมภวันตุเตภวันตุสัมภมังคารังรังคันตุสัมภเทวตาสัมภสังฆา นุภาเวนัสสัทธาโสมทิภวันตุเต
อะระหังสัมมาสัม